สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมายจะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคมปี 2564 นะคะ คิวนี้เราก็มาดูตามวันเกิดกันค่ะ และคิวนี้เป็นคิวของผู้ที่เกิดในวันเสาร์นั่นเองนะคะ เรามาเช็คกันเลยค่ะว่าชาววันเสาร์ในเดือนกรกฎาคมนี้จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ คนวันเสาร์ค่อนข้างที่จะมีความกังวล มีความเครียดนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณต้องการมาก คุณคาดหวังมากนะคะ คุณรู้สึกว่าสิ่งที่ได้มามันยังน้อยอยู่ มันยังไม่เต็มที่เลย ผลงานมันยังไม่โอเค หรือถ้าวัดกันที่จำนวนเงินคือเงินมันยังไม่ได้ดั่งใจคุณเลยอะไรอย่างเงี้ย หลายสิ่งหลายอย่างค่ะ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องการมากกว่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันไม่เป็นดั่งใจชาววันเสาร์ก็จะเริ่มมีความเครียด เริ่มที่จะคิดมาก เริ่มที่จะมีความกังวลเข้ามา ส่งผลต่อในเรื่องของการนอนไม่ค่อยหลับ ส่งผลต่อในเรื่องของการปวดหัว หรือส่งผลต่อในเรื่องของการง่วงเหงาหาวนอนในช่วงกลางวันเป็นไปได้นะคะ มันส่งผลต่อเนื่องกันค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าชาววันเสาร์รู้จักปล่อยวาง รู้จักควบคุมอารมณ์ รู้จักพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ในขณะนี้นะคะ จะทำให้ความเครียดลดน้อยลงได้อย่างแน่นอนค่ะนะ ต่อมาเรามาพิจารณากันที่เรื่องแรกกันบ้างค่ะ เรามาดูกันที่เรือนกัมมะนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ตรงนี้อาจจะเป็นปัญหาสำหรับชาววันเสาร์ก็ได้นะคะ เพราะว่าในเดือนนี้งานยังไม่ค่อยราบรื่นเท่าที่ควร งานยังไม่ลงตัว ยังไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ มีปัญหา มีเรื่องของคู่แข่งเข้ามา การติดต่อเจรจาประสานงานอาจจะยังไม่ราบรื่นเท่าที่ควรอะไรที่คุณคาดหวังว่าจะสำเร็จภายในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา แล้วมันไม่ได้ดั่งใจ คุณก็มาคาดหวังต่อในเดือนกรกฎาคม เพราะฉะนั้นคุณจะพยายามเต็มที่ คุณจะผลักตัวเอง คุณจะดันตัวเองอย่างเต็มที่ เพื่อที่จะไม่ให้ผิดพลาดเหมือนช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะ ทำให้คนวันเสาร์นั้นเจอกับสภาวะของแรงกดดันค่อนข้างมากนั่นเองค่ะ ใครที่ทำงานประจำเป็นพนักงานบริษัทหรือพนักงานออฟฟิศข้าราชการต่างๆนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้คุณอาจจะรู้สึกว่างานค่อนข้างโหลดนะ มีคนมาไหว้วานให้คุณทำนู่นทำนี่ทำนั่นให้นะคะ มีการได้รับโปรเจกต์รับภาระงานใหม่ๆเป็นไปได้นะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าเอ๊ะสิ่งที่คุณได้มามันต้องออกมาดี ผลงานต้องออกมาเป๊ะอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันไม่เป็นไปดั่งใจแล้วคุณจะเริ่มคิดมากและเริ่มกังวลนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ข่าวดีของคนวันเสาร์นั่นก็คือ คุณจะได้รับการเกื้อหนุนสนับสนุนจากคนรอบข้างจากเพื่อนร่วมงานเป็นอย่างดี ตรงนี้คือจุดแข็งของคุณนะคะ ด้วยความมีอัธยาศัยดี ด้วยความมีน้ำใจที่คุณมีนะคะ จะทำให้คนรอบข้างนั้นเข้ามาหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณนั่นเองค่ะ ส่วนใครที่เป็นชาววันเสาร์แล้วเป็นเจ้าของกิจการมีหน้าร้านเป็นของตัวเอง ในเดือนนี้นะคะสมัยต้องบอกเลยว่าการงานยังทรงๆอยู่ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ maintenance ซ่อมบำรุงส่วนต่างๆ เรื่องของลูกน้อง เรื่องของบริวาร หรือเรื่องของการติดต่อเจรจาประสานงาน อาจจะมีความเข้าใจผิดกันเกิดขึ้น อันนี้ต้องรอบคอบให้ดีนะคะสำหรับคนทำธุรกิจนะ และใครเป็นนักเรียนนักศึกษาในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้อาจจะตื้อๆหน่อยนะคะ สมองไม่ค่อยลดแล่นเท่าที่ควรพักมานาน พอมาเปิดเทอมเปิดเรียนกันอีกทีนึงอ้าวก็ต้องหยุดเรียนกันอีกแล้วนะคะ การแพร่ระบาดของเชื้อ โควิด-19 ในช่วงนี้นะคะ มันก็ทำให้กระทบกันหมด คนที่เป็นนักเรียนนักศึกษาก็ได้รับผลกระทบไปทั่วหน้าด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็ พยายามนอนให้เร็วขึ้น ทำจิตใจทำสมองให้โล่งให้โปร่ง ตื่นเช้ามานะคะ จะได้มีความเข้าใจในเนื้อหาที่เรียนมากยิ่งขึ้น แต่อย่างที่บอกไปข่าวดีก็มีเช่นเดียวกัน คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากเพื่อน จากคนในห้องเรียน จากผู้ปกครอง หรือจากครูบาอาจารย์ ที่เขาสามารถที่จะทำให้คุณเข้าใจในสิ่งที่คุณยังงงงวยอยู่ได้ เช่นเดียวกันค่ะ และในช่วงนี้ใครที่กำลังทำทีสิทธ์ทำโปรเจกต์เตรียมจะจบนะคะ มีเกณฑ์ที่จะสามารถที่จะคลี่คลายราบรื่นได้ในที่สุดนะ ต่อมาค่ะมาดูที่เรือนกดุมภะกันบ้างนะคะ ก็จะพูดถึงเรื่องการเงิน ไม่ว่าจะเป็นรายรับและรายจ่ายของชาววันเสาร์นะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้รายได้ถือว่าโอเคค่ะ สามารถที่จะเอาตัวรอดได้บริหารจัดการเงินได้รอดตลอดรอดฝั่งตลอดทั้งเดือนนะคะ และข่าวดีคือมีเกณฑ์ที่คุณจะหาเงินได้จากช่องทางใหม่ๆ ใครที่มีอาชีพที่2 อาชีพที่3 มีงานเสริมนะคะ ตรงนั้นจะเป็นแหล่งรายได้ที่ทำให้คุณยิ้มออกค่ะ คุณมีกำลังในการที่จะดำเนินชีวิตต่อไป คุณมีกำลังใจในการใช้จ่ายเงินน่ะ เพราะมันมีรายได้จากแหล่งอื่นเข้ามานอกเหนือจากรายได้ประจำที่คุณได้ค่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ แม้ว่างานจะหนักงานจะเหนื่อย แต่พอคุณมองเห็นรายได้ที่มันเข้ามาแล้วทำให้คุณมีแรงสู้ต่อไปนั่นเองค่ะ ส่วนในเรื่องของรายจ่ายก็ยังมีมากเช่นเดียวกันนะ ในเดือนนี้อาจจะมีเกณฑ์ของการต่อยอด การลงทุน การใช้เงินไปกับการซื้อทรัพย์สินนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งการที่จะได้เอาเงินไปตัดหนี้ตัดสินอะไรบางอย่าง บางคนเอาไปตัดบัตรเครดิต บางคนเอาไปโปะหนี้บ้านโปะหนี้รถเป็นไปได้เลยนะ เพราะว่าการเงินเริ่มที่จะขยับดีแล้วนั่นเองค่ะต่อมามาพิจารณาที่เรือนปัตตานีกันบ้างค่ะ ในเรือนปัตตานีก็จะพูดถึงคนรักคู่รัก คู่ค้า คู่สัญญา คู่ partner นะคะ คุณได้รับการ support ได้รับการเกื้อหนุนสนับสนุนเป็นอย่างดี จากคนที่เป็นคนรักคู่รักคู่สามีคู่ภรรยาของคุณ เพราะฉะนั้นคนวันเสาร์เวลาจะคิดจะหยิบจะจับจะทำอะไรเนี่ย ถ้าได้ปรึกษากันกับแฟนจะถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะ จะช่วยกันคิดจะช่วยกันทำช่วยกันลงมือหาทางออกหาทางแก้ มันเหมือนกับเป็นคู่สร้างคู่สมถือว่าดีทีเดียวค่ะในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ได้รับการ support ในเรื่องของการเงินด้วยนะคะตรงนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งค่ะที่ทำให้ชาววันเสาร์เนี่ยยิ้มได้ยิ้มออกนะคะเพราะได้รับการช่วยเหลือเรื่องการเงินมาจากแฟนของคุณนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะเรามาพิจารณาที่เรือนสหัชชะกันบ้างนะสหัชชะก็จะหมายถึงเพื่อนฝูง connection การติดต่อประสานงานออนไลน์โซเชียลต่างๆนะคะชาววันเสาร์นะคะเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีนะคะเป็นคนมีน้ำจิตน้ำใจดีเพราะฉะนั้นเวลาคุณมีปัญหาคุณจะได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อนฝูงเป็นอย่างดีคนรอบข้างก็ดีนะคะและในช่วงนี้ถ้าชาววันเสาร์ท่านใดได้ทำงานข้องเกี่ยวกับผู้คนหมู่มากหรือข้องเกี่ยวกับออนไลน์ข้องเกี่ยวกับต่างประเทศช่วงนี้จะส่งผลดีให้กับคุณค่ะมีเกณฑ์ที่จะขยับดีขึ้นมากกว่าช่วง 1-2 เดือนที่ผ่านมาด้วยนะนอกจากนั้นยังมีเกณฑ์ได้เงินจากโลกออนไลน์ด้วยค่ะใครที่ยังไม่ได้เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในโลกออนไลน์สามารถลองทำได้เลยนะมีจังหวะดีมีโอกาสดีๆเข้ามาบางคนอาจจะไม่ได้มาค้ามาขายบางคนอาจจะมาเปิดสอนนะคะมีคอร์สออนไลน์เปิดสอนหรือบางคนนะคะอาจจะเล่นแพลตฟอร์ม TikTok อะไรอย่างเงี้ยนะคะได้รับค่าจ้างเป็นการรีวิวซึ่งทุกวันนี้เขานิยม TikTok อะไรอย่างเงี้ยนะก็ลองดูนะคะมีโอกาสมีช่องทางเข้ามามีจังหวะดีๆเข้ามาสำหรับชาววันเสาร์นั่นเองค่ะต่อมานะคะมาพิจารณาที่เรือนพันธุกันบ้างค่ะเรือนพันธุก็จะหมายถึงญาติพี่น้องครอบครัวคุณพ่อคุณแม่หมายถึงบ้านรถที่ดินทรัพย์สินและนอกจากนั้นยังหมายถึงตำแหน่งหน้าที่การงานด้วยนะคะสมัยขอพูดถึงเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานก่อนค่ะยังคงทรงๆตัวอยู่แต่ว่าเหมือนคุณนั้นน่ะจะได้รับภาระผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องของงานมากขึ้นด้วยที่คุณเป็นคนที่มีความสามารถเป็นคนที่มีศักยภาพอยู่ในตัวทำให้ผู้คนรอบข้างตัวคุณมอบหมายงานให้กับคุณค่อนข้างมากหน่อยในเดือนนี้นะคะส่วนในเรื่องของญาติพี่น้องถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีได้รับการเกื้อหนุนสนับสนุนจากครอบครัวเป็นอย่างดีค่ะเรื่องของทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์บ้านรถที่ดินก็มีความมั่นคงไม่ได้เสียหายอะไรค่ะเรือนสุดท้ายแล้วนะคะนั่นก็คือเรือนปุตตะค่ะปุตตะก็จะพูดถึงบุตรบริวารพูดถึงการเกื้อหนุนสนับสนุนต่างๆนานาและยังหมายถึงไอเดียใหม่ๆการลงทุนการต่อยอดนะคะในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะใครที่อยากเริ่มอยากทำอะไรสามารถเริ่มได้เลยมีโอกาสดีมีจังหวะดีสำหรับชาววันเสาร์ค่ะเพียงแต่ปัญหาของคนวันเสาร์นั่นก็คือบางทีคุณรู้สึกเหนื่อยบางทีรู้สึกหมดไฟบางทีไม่อยากจะทำอะไรอยากนอนอยู่เฉยๆมันเป็นความขี้เกียจนะคะบางทีนะคะซึ่งการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในเดือนนี้จะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับการช่วยเหลือระดับความสำเร็จในที่สุดเพราะฉะนั้นตบมือตัวเองนะคะ3ครั้งแล้วก็ลุกขึ้นมาเลยนะคะมีแรงฮึดมีแรงสู้ในการที่จะเดินหน้าและลุยต่อไปนั่นเองค่ะโดยคร่าวๆก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาววันเสาร์สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้คนวันเสาร์ทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอกับสิ่งดีๆ เฮงรวยปังกันทั่วหน้า อย่าลืมหมั่นทำบุญทำทาน และอย่าลืมหมั่นสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนะคะ สิ่งดีๆเหล่านี้จะเป็นสิริมงคลเสริมให้กับตัวคุณนั่นเองค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ